ขอกราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องยามเช้านะครับผม วันนี้เราจะมากู้ลันดักปลาไหลกันนะครับผม หมายก็จะเป็นด้านหลังนี้ครับผม หมายคลองนะครับผม คลองรอบตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวฝากรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปตามรับชมกันครับ ว่าจะมีแต้มไหมครับผม ฟ้าร้องครับผม วันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ วันที่ 29 เดือน 2 67 นะครับ ฝน มีเสียงฝนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวฝนจะตกก่อน เดี๋ยวมาดูหลังแรกกันนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายเลยนะ เปลี่ยนอากาศ อากาศไม่ค่อยดีครับ หลังแรกไม่มีครับ ดูหลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่มีนะครับ มาดูหลังที่สามกันครับผม ไม่มีเหมือนกันครับ ไปต่อครับ หลังนี้ก็ไม่มีนะครับผม ไม่มีอีก ไม่มีเหมือนกัน โอ้ มีครับผม มีนะครับ ฟังเสียงครับ ใช้ได้เลยครับผม โอเคครับผม น่าจะตายหรือเปล่านะครับ ไม่ดิ้นเลยนะ ไปต่อครับ ไปต่อกันครับผม โอ้ มีครับผม น่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นต่อนะครับผม มาครับ โล่งๆ แบบนี้เลย มีไหม ไม่มีนะครับ ช่วงนี้น้ำแห้งนะครับ วันนี้ดีนะครับ เหมือนจะมีฝนยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ฟ้าร้องครึมๆ นะครับ หลังนี้ไม่มีนะครับ ข้ามไปไม่ได้ โอ้โห ดูหญ้า โอ้ นายใหญ่ครับ นายใหญ่ ใหญ่ครับ ถึงแน่นเลย โอ้โห นี่นะครับ เห็นแล้ว เจอของใหญ่อีกแล้วครับผม มา หมานหมาน หมานครับผม มาต่อเลยครับ โอ้โห มีอีกแล้วครับผม โอ้โห นี่ครับ น่าจะสองนะครับ น่าจะสองครับ หมานครับ หมานคักๆ ครับผม สองหลังติดกันเลยครับ มา จะสามแต้มติดกันไหม มีนะครับผม มีอีกแล้วนะครับผม โอ้โห สามแต้มติดกันเลยครับผม โอ้ นี่น่าจะสองตัวครับ ตัวเท่า เล็กกว่านิ้วก้อย ถือว่าหมานนะครับผม น้ำลดหมดแล้วนะครับ น่าจะมารวมตัวกันอยู่แถวนี้ มา จะมีที่สี่รวมกันไหม หนึ่ง สอง สาม หลังนี้พลาดครับผม ไป ติดอะไรเนี่ย เต็มขาเลย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็มีนะครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ พอได้ผัดครับผม ไปครับผม ตามรับชมกัน ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงอยู่ด้านบนนะครับผม กู้เสร็จแล้วครับผม อันนี้กระบอกที่ได้ครับผม กระบอกนั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม ใส่เล่นๆนะครับผม พอกินครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มีคนเขาอยากผัดปลาไหลครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับ มาครับผม มาใส่นี่ ตัวเล็กๆนะครับผม ดูครับ สองตัวแทบมองไม่เห็นเลยครับผม เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวจะปล่อยกลับนะครับ นี่เหมือนกันครับผม ตัวไม่ใหญ่ หลังนี้กัน ใหญ่ใช้ได้ หนึ่งครับ ดูหัว แรงเยอะนะครับ ตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ย ตัวใหญ่มาก เอา หมุนไม่ออก ลื่นนะครับผม เอาปลาไหลนี้ เอาไว้ก่อน โอ้ นี่ครับผม ตัวใหญ่นะครับผม ได้พอได้ผัดนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม สวยนะครับผม เดี๋ยวหา แกะอันนี้ออก ไม่ออก แน่นในขนาด มาครับผม ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ ตัวใหญ่หลุด เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนครับ จะได้กันคลิปไม่ได้ให้ยาวครับ สรุปแล้วครับผม เปิดตูดไม่ได้ครับ ต้องถอดงาออก น่าจะตายครับผม ไม่ตายนะครับผม เสียงกึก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 ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรนะครับผม ไหลแดงเลยนะครับผม โอเคครับผม สวยครับผมวัน พอได้ผัดครับผม นี่ครับผม หลายตัวเลยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมครับ จะได้หาหมายใส่หาขายมั่งนะครับผม ไปครับผม